ถ้าอยากหาสถานที่สงบสงบเพื่อปล่อยวางความคิดอันว้าวุ่น หลายๆคนคงนึกถึงสถานที่ใกล้กรุงเทพ
สถานที่ที่เต็มไปด้วยหาดทรายสีขาว บรรยากาศอันร่มรื่น ฟังเสียงนก เสียงแมลงร้องประสานเสียงกัน เราไปพักผ่อนด้วยกันนะครับ เพราะที่นี่คือระยอง ผมได้เดินทางออกจากกรุงเทพตั้งแต่เวลา 17 นาฬิกาของวันศุกร์เพื่อเดินทางไปยังอำเภอแกลงจังหวัดระยอง และในส่วนจุดประสงค์ของการเดินทางครั้งนี้ ผมต้องการอยากจะไปพักผ่อนสมอง อยู่กับป่า ทะเลและธรรมชาติ ใช้ชีวิตแบบไม่คิดอะไรในเสาร์อาทิตย์ เพราะว่าไหนๆก็ไหนๆแล้ว สิ่งเดียวที่เราต้องการในการมาทริปครั้งนี้ คือการปล่อยตัวเองให้ได้อยู่กับตัวเอง และแล้วผมก็ได้มาถึงที่พักในเวลาเกือบ2 ทุ่ม ทุกสิ่งรอบๆ ดูเงียบสงบ จะมีก็แต่เสียงลมและเสียงคลื่นทะเล
ตอนนี้เรามาถึงที่พักแล้วนะครับทุกคนที่พักของเราชื่อว่า Camp Kera Costa นะครับที่ระยองนะ ห้องก็จะประมาณนี้ นี่นะฮะ เป็นแบบ glamping ติดแอร์นะครับ อยากจะมา camping แต่ว่าอยากติด glam ด้วยนะ Community Kit ของโรงแรมก็จะมีประมาณนี้นะครับ มีกระเป๋า มีน้ำเปล่า มีSoffell กาแฟนะครับ แล้วก็ของในตู้เย็นก็สามารถทานได้ทั้งหมดเลยนะครับ ส่วนแอลกอฮอล์ก็มีนะครับถือว่าโอเคนะ โอเค สวัสดีทุกคน สวัสดีตอนเช้านะครับ ตอนนี้เราอยู่ที่จังหวัดระยองนะฮะ อันนี้ผมมาถึงที่พักตั้งแต่เมื่อคืนนะครับ ก็มาดึกหน่อยนะครับ พอมาถึงก็พักผ่อนเลยนะครับ ตอนนี้เราอยู่ที่มันจะเป็น feel แบบที่พักแบบ glamping นะครับ ก็จะมีเป็นพวกที่กางเต็นท์แล้วก็จะเป็นแบบ glamping แบบนี้นะครับ เป็นโดมนะผมเลือกเป็นที่พักที่มันอยู่ติดกับแม่น้ำนะครับ มันจะมีที่พักที่อยู่ติดกับทะเลด้วยนะครับ ก็โอเค ก็สวยดีบรรยากาศร่มรื่นที่นี่เขาเพิ่งเปิดนะครับ ได้ประมาณแบบ 4-5 เดือน ตั้งแต่เดือนมกรานะครับ ก็น่ารักดีนะครับ โดยส่วนรวมละเอ้า Hi Husky Hello Are you going Husky เดี๋ยวเราจะออกไปทานข้าวกัน โอเค ไป ก่อนจะไปทานข้าวเดี๋ยวขอไปล้างหน้าก่อน เดี๋ยวเขาว่ายังไม่ตื่นนะ Hoping not to be ห้องน้ำเขาดีมากนะ อันนี้เป็นห้องน้ำส่วนตรงนู้นเป็นห้องอาบน้ำนะครับ โอเคนะครับทุกคนเรา ล้างหน้าแปรงฟันเสร็จเรียบร้อยเดี๋ยวพาไปชมบรรยากาศ ห้องพักเนาะที่พัก รอบๆนะครับว่า มีอะไรบ้างนะฮะ อันนี้ก็จะเป็นบรรยากาศโดยรวม ตรงแบบ ริมสระน้ำเขาจะมีแบบ ที่แบบให้ชมวิวอะไรต่างๆ ก็น่ารักดีนะฮะ เขาเพิ่งเปิดได้แบบตั้งแต่เดือนมกราได้แค่แบบ4 เดือนกว่าๆถ้า5 เดือนละ ในนี้จะเป็นน้ำกร่อยนะครับ แต่แอบเห็นปลานะครับมีปลาด้วยตัวใหญ่ด้วย แต่เขาไม่ให้ลงเล่นน้ำมาเสียดายจัง เดี๋ยวไปดูข้างในปะ บรรยากาศเขาก็เป็น feel แบบ อยู่แบบไมอามี่อะไรประมาณนี้นะครับเพราะว่าแบบเขามีแบบต้นปาล์มอะไรต่างๆแล้วก็อยู่ติดริมทะเลนะครับ ตอนนี้ผมกำลังเดินมาในส่วนของที่พักที่มันติดกับ ริมทะเลส่วนตัวนะฮะ โอเคนะ น่ารักดีนะครับ รู้สึกว่าวันนี้จะแบบ ห้องจะเต็มทุกที่เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะพาไป ชมวิว ด้านนอก นะครับน้ำกำลังขึ้นเลย สวยดีนะครับ เดี๋ยวผมจะให้ชมวิวด้านนอกนะครับว่าแบบ วิวมันเป็นอย่างไรนะฮะ ทุกคนพร้อมหรือยัง ถ้าพร้อมแล้วไปชมวิวกัน
บางครั้งการที่เราได้เดินริมทะเลเฉยๆ โดยไม่ต้องทำอะไร มันกลับทำให้เรารู้สึกสบายใจ เพียงแค่เรามองบนผืนทราย หรือว่ามองออกไปด้านนอกทะเล
ทุกคนเดี๋ยว เราไปทานอาหารเช้ากันนะครับ ที่พักเขามีอาหารเช้าให้เราด้วยนะฮะ เดี๋ยวต้องเดินไป ตรงที่เขาจัดอาหารให้ ตอนนี้กำลังเดินมาดูแบบ พวกสัตว์ทะเลมันจะมีแบบปูออกมาเดินอะไรต่างๆเยอะเลยนะครับ น่ารักดี โอเค เดี๋ยวไปทานอาหารกันไป ตอนนี้น่าจะเหมือนเป็นพื้นที่กางเต็นท์เขา เดี๋ยวเราจะ ออกไป เที่ยว น้ำตก เพราะว่า อากาศร้อน มากนะฮะ เดี๋ยวมันจะมีน้ำตกอยู่แถวๆนี้ประมาณห่างจากที่พักประมาณ30โลนะครับ ชื่อน้ำตกเขาชะเมา เดี๋ยวเราจะไป เล่นน้ำกัน ไม่แน่ใจว่าน้ำมันเยอะหรือเปล่า แต่ว่า ก็ ลองขับรถไปดูก่อนนะเพื่อนๆ ไหนๆก็ไหนๆแล้ว ได้มาแล้วไป โก้ แดดร้อนมากนะครับ ทุกคน เรากำลังจะออกไป น้ำตก กันนะครับ ชื่อว่าน้ำตกเขาชะเมา ไม่แน่ใจว่าจะมีน้ำหรือเปล่านะ แต่ว่า ลองไปดูก่อนนะครับ ตอนนี้เวลา 10 โมงนะครับ แต่แดดคือ โอ้โห ไม่ไหว แต่ในพยากรณ์อากาศเขาบอกว่ามันจะมี ฝนตกนะฮะ แต่ก็ยังไม่เห็นวี่แววว่าจะมีแบบฝนตรงไหนเลย เดี๋ยว เราเดินทางไปดีกว่า Let's go ทุกคนตอนนี้เราถึงที่ อุทยานแห่งชาติ เขาชะเมาเขาวงแล้วนะครับ เมื่อกี้ก็ผ่านด่านเข้ามาแต่เขาเจ้าหน้าที่เขาบอกว่าช่วงนี้น้ำจะน้อยนิดหน่อยเพราะว่ามันไม่มีฝนนะครับเรามาช่วงหน้าร้อนนะฮะแต่ว่า ทางชาวบ้านแถวนี้เขาก็บอกว่ามันมีแบบ ฝนตก บ้างนิดหน่อย นะครับก็อาจจะมี แต่ว่าแค่แบบไม่ได้เยอะเท่าไหร่ เดี๋ยวเราจะไปหากาแฟกินก่อนนะครับ คิดว่าเขามีกาแฟขายไหม
มีไก่ย่างนี่
ยินดีต้อนรับร้านค้าสวัสดิการส้มตำไก่ย่าง
เห็น coffee
อะไรต่างๆป่ะ เดี๋ยวเราจะ เดินไปข้างบนกันนะครับทุกคนข้างบนจะมีเป็นแบบปลาเหมือนที่น้ำตกพลิ้วเลย แล้วก็แบบ
มันให้มันกินตีนพวกเรานะ
มาตอดขา ใช่มันจะเป็นแบบ ฟิสมัสศาสตร์นะฮะ
เออไอจะถ่ายเอาวิดีโอใต้น้ำเอายังไม่ได้เอา
ไอไม่ได้เอาที่กันน้ำมาไอไม่ได้จะเอาลงใต้น้ำ
ไอจะเอาลง
ในส่วนของ ประวัติของอุทยานแห่งชาติเขาชะเมาเขาวงนี่ไม่แน่ใจว่ามันมีประวัติมายังไงเดี๋ยวไปรีเสิร์ชข้อมูลดู
ทางเข้าอยู่ไหน
กำลังจะเดินเข้าไป ข้างในน้ำตก นะครับ วันนี้ก็คนก็ไม่ได้เยอะเท่าไหร่แต่ว่าก็ยังแบบมีคนมาเที่ยวอยู่นะ มีคนจากแบบต่างจังหวัดมาเที่ยวกันเยอะอยู่เหมือนกันนะ Hi วันนี้คุณทำอะไรเพื่อสิ่งแวดล้อมหรือยัง ข้างในก็ดู ร่มรื่นดีนะฮะ แต่ว่า น้ำมันก็จะแบบแอบน้อยนิดหน่อย เพราะว่าช่วงนี้มันเป็น ไม่ใช่ฤดูน้ำนะครับ ใช่แต่รู้สึกว่าน้ำก็ยังใสอยู่ กำลังน่าเล่นเลยนะครับ คนไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะฮะ โอเคดี ตามที่ผมแบบ ได้อ่านมานะครับ น้ำตกเขาชะเมาเนี่ย <coughs> จะอยู่ในอำเภอเขาชะเมานะครับ ของจังหวัดระยองนะครับ น้ำตกนี้ก็จะมีแบบเขาบอกว่าช่วงที่ ฤดูน้ำเยอะๆเนี่ยเขาจะมีแบบความสวยงามมาก น้ำใสแล้วก็มีปลานะครับ โดยมันจะแบ่งออกทั้งหมดเป็นแบบ8ชั้นนะ ก็จะมีวังหนึ่ง วังมัจฉา วังมรกต วังไทรงาม ผากล้วยไม้ช่องแคบ น้ำตกหกสาย แล้วก็ผาสูงนะครับ แล้วก็ในน้ำตกนะ ก็จะมี พวกปลาพลวงนะครับ อาศัยอยู่ ปลาพลวงเวลาเราแบบ เดินหรือว่าเอาขาไปแช่น้ำมันก็จะแบบ มาจุ๊บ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 บนขาเรานะฮะ ก็ รู้สึกจักกระดึ๋มดีนะครับ ตอนนี้ เรากำลังเดินขึ้นไป ไม่แน่ใจว่าเป็นชั้นที่1หรือที่2เมื่อกี้ ยังไม่ได้มองนะครับ ไปกันต่อ go ตอนนี้เรา ถึง วังมัจฉานะครับ คนก็ไม่ได้เยอะนะครับ แต่ไม่ได้มีใครไปเล่นแบบจริงจัง ข้างล่างเขามีแบบเป็นปลา เหมือนน้ำตกพริ้วอะที่แบบมีปลามาแบบ มาจิกเท้าอะ ไปดูใกล้ๆกันนะฮะ นี่เป็นการล่อปลา Fish massage นะฮะ
ณ เวลานี้ผมคงไม่ต้องการอะไรมากไปกว่าการได้อยู่ท่ามกลางธรรมชาติ ได้ฟังเสียงต่างๆรอบตัวทำให้เรารู้สึกดีขึ้นมาได้เลย สิ่งสำคัญที่สุดเมื่อเราได้มาใช้ชีวิตท่ามกลางธรรมชาติ คือการที่เราได้เป็นส่วนหนึ่งของธรรมชาตินั่นเองครับ สำหรับผมเมื่อมาอยู่ท่ามกลางธรรมชาติแล้ว สิ่งที่ผมจะทำคือการสนุกไปกับมันนั่นเองครับปะทุกคนไปสนุกด้วยกัน
โอเค ทุกคน เราเล่นน้ำเสร็จแล้วนะฮะ เดี๋ยว จะลงไปข้างล่าง ไป หาอะไรทานกัน อากาศกำลังดี แต่ว่าพอเล่นไปนานๆแล้วรู้สึกแบบ หนาวๆยังไงไม่รู้นะ เดี๋ยว เราลงไปข้างล่างดีกว่า Let's go เราเดินลงมาถึงด้านล่างแล้วนะครับ เดี๋ยวก็จะ ออกไปหาอะไรทานเพราะว่ารู้สึก หิว แล้ว ไหนไหนก็ไหนไหนแล้ว ไปหาอะไรทานกันดีกว่า Let's go เราถึงร้านอาหารแล้วนะครับทุกคน ตอนนี้เราอยู่ที่หาด สวนสน นะครับ หาอะไรกิน บรรยากาศดีมากไม่ร้อนแล้วก็ลมเย็นนิดหน่อย ไป กินข้าว
แล้วเรานะครับก็ได้แวะทานข้าวนะครับก่อนกลับที่พักนะครับ อยู่ริมทะเลแถวหาดแม่พิมพ์นะครับ จบไปแล้วนะครับ1วันนะครับสำหรับการพักผ่อนหย่อนใจนะ ขอบคุณทุกคนด้วยนะครับสำหรับการรับชมและก็ติดตามนะครับ ยังไงก็ฝากกด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับ ไหนๆก็ไหนๆแล้ว สัญญาว่าจะพาไปเที่ยวบ่อยๆนะครับ ขอบคุณสำหรับคนที่รับชมตั้งแต่ต้นจนจบคลิปนะครับ อาจจะเป็นการมาเที่ยวที่ดูไม่มีอะไร แต่บอกเลยว่าหลังจากที่กลับไปแล้ว มีแรงทำงานเพิ่มขึ้นอีก 300% เลยครับ ไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้า ขอบคุณครับ